สวัสดีค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนพิเศษ อย่าปฏิเสธอาชีพมหัศจรรย์ชาลอนโรสจิราวิไลจิตติวงศ์เจริญกล่าวสวัสดีท่านอีวิเลียน และก็ท่านอเล็กลี และก็ผู้นำประเทศไทยทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะค่ะ พี่พาเป็นผู้หญิงขยัน เมื่ออายุ 28 ปี มีเงินหลายสิบล้านนะความใจกล้ากับคุณ สามีเทคโอเวอร์กิจการ ทันทีนะคะโดยใช้เงินที่มีหมดแล้วก็เอาบ้านเข้า take โรงงานเฟอร์นิเจอร์ทั้งที่ความรู้ยังไม่มีแต่อยากเป็นเจ้าของกิจการ นะ การทำโดยไม่มีระบบการจัดการที่ดี นะ20 ปีที่ผ่านมา เมื่ออายุ 28 ปี take over เมื่ออายุ 48 ปี เหนื่อยกับการทำธุรกิจมาก แต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อนะ หลายหลายอย่างนะคะทรัพย์สินที่มี เอาเข้าไปเพื่อเพิ่มวงเงินเพิ่มวงเงินขึ้นเรื่อยๆนะ เมื่ออายุ 48 เหนื่อยจนสุดจะทนกับธุรกิจทนไม่ไหว ในที่สุดเตรียมใจ สละบัลลังก์ พร้อม หนี้อีก 110 ล้าน นะ พร้อมคดีอาญา 33 คดี และคดีแพ่งนับไม่ถ้วน นะ เหนื่อยมาก ร่างกายผายผอมเพราะความเครียด ผอมกว่านี้อีก 5 กิโลได้ค่ะ นะ 6 ปี เหมือนไม่ใช่6 ก้าวที่เดินนะ รู้สึกเหนื่อยและเครียด แต่การที่จะลงจากบัลลังก์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะพี่พาใช้เวลา 6 ปีในการควานหาธุรกิจ จนมาทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แล้วเราสามารถปลดหนี้110 ล้านภายใน 6 ปีตบมือให้พี่พาหน่อยค่ะ นะพี่พามาทำธุรกิจไอโซวอลห้องเย็น แล้วสามารถปลดหนี้ได้ ระหว่าง 6 ปีที่ก้าวเดินนะคะหนึ่งในอาชีพที่พี่พาเจอคืออาชีพอะโทมี่ค่ะ พี่พามองแล้วก็ศึกษา ไม่ได้คิดว่ามันยิ่งใหญ่ละค่ะตอนนั้นแค่มองผลิตภัณฑ์แล้ว รู้เลยว่าด้วยวิญญาณของลูกแม่ค้า ไปได้แน่นอน ขายได้แน่นอน แผนไม่เคยสนใจนะคะ แล้วตัดสินใจในวันนั้นในทันทีที่เห็นโดย มีผู้นำมาให้ตอน4 ทุ่ม โอกาสมาหาตอน4 ทุ่มนะคะ ถึงเวลาปุ๊บเป็นคน ทำอะไรง่ายๆแต่สิ่งที่เจอแล้วพี่พาไม่ง่ายคืออะไรไหม ถ้ารู้ว่าใช่ใช่หนึ่งใช่สองใช่สามใช่แน่นอนนั่นล่ะฉันตัดสินใจทำมันอย่างมุ่งมั่นทันที ทำไมพี่พาพูดถึงอาชีพมหัศจรรย์ คุณลองดูนะคะ พี่พาเป็นพี่น้องมีพี่น้องทั้งหมด10 คน10 สาวอยากให้สไลด์ขึ้น10 สาวของเรานะคะ พี่พาเป็นสาวคนที่8มีธุรกิจอะไรคะ ที่สามารถ10 สาวของเราทำได้ทุกคนและใช้มันทุกคนค่ะนี่คือ10 สาวของเราค่ะ นะ พวกเรารักอะโทมี่มากเป็น lover อะโทมี่แล้วใช้ไปเรื่อยๆจนรู้สึกเลยว่าสุดยอดที่สุดแห่งการนอกจากใช้ นะเมื่อกี้พี่พาบอกนะเป็นหนี้110 ล้านแต่คุณมาลองดูอาชีพมหัศจรรย์ที่พี่พากำลังจะพูดถึง โรงงานต้องสร้างไหมคะเมื่อก่อนผู้พามีโรงงาน4 ไร่ นะมีบ้าน2 ไร่ออกรายการก๊อกก๊อกนะคะคนมาตัดตอนแล้วก็รีบออกบ้านเพราะบ้านเราเป็นรีสอร์ทเลยค่ะ ทุกอย่างสูญสลายไปเพราะความที่เราระบบการจัดการไม่ดีพี่พาไม่มีกุนซือแบบประธานปาร์คนะคะซึ่งเป็นผู้ชายฉลาดและแสนมีคุณธรรม นะฉลาดไม่พอนะคะต้องมีคุณธรรมนั่นน่ะอาชีพที่ทำให้พี่พาเกิดได้ เรามองด้วยความเป็นนักธุรกิจนะคะ ไม่ใช่มองแค่ผู้ใช้ฉันจะอยู่มันแบบสบายด้วยอะโทมี่นี่ละ แล้วถึงเวลานั้นแล้วพอจับธุรกิจแล้วหลายหลายคนนะที่คิดว่า ทำอะโทมี่แล้วไม่ได้เงิน คุณทำแบบไหนอะคะ คุณทำแบบอยากจะทำก็ทำเหรอคะหรือคุณทำแบบ วันละชั่วโมง พี่พาเป็นคนมี วินัยในการทำอะโทมี่มากตื่นขึ้นมา ลืมตาปุ๊บพี่พาจับทันทีคิดอยู่ตลอดเวลา1 ถึง 8ในเอทคอเลยบอกผู้นำตลอดว่าไม่เคยลงไปดูเลยท่องไม่เคยเป็นแต่ทุกครั้งที่ฉันดูข้อ1ถึงข้อ8เฮ้ยฉันทำแบบนี้นี่นา นะมันจะมีอาชีพแบบไหนนะทำเวลาไหนก็ได้ค่ะ ลองดูการทำงานของพี่พานะคะ ทีมงานพี่พา นวดหน้าไปพี่พาจับไมค์ร้องเพลงกับคุณสามี นะทำด้วยความสนุกค่ะ ทำด้วยใช้จริตแห่งความจริงใจไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยค่ะกับอะโทมี่ อะโทมี่ไม่เคยเปลี่ยนราคามีแต่ราคาลดลงนะคะตบมือให้กับความสุดยอดของประธานป้าของเราหน่อยค่ะ นะคะ อะโทมี่12 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเปลี่ยนแผน แต่ว่าไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะคะเพราะอะไรไหมฮะรอบที่แล้วดันให้เงินพิเศษมาได้ <laughs> ท่านประธานให้เงินพิเศษกับผู้นำนะในช่วงโควิดเปลี่ยนแผนเพื่ออะไรไหมฮะให้พิเศษอะเพราะรู้เลยว่าโควิดพวกเราลำบากมันจะมีผู้นำคนไหนนะ ถ้าพี่พามีกุนซือแบบนั้นหรือเจออะโทมี่แบบตอนนั้นพี่พาจะเจ๊ง110 ล้านไหมฮะ6 ปีแห่งความทรมานแต่6 ปีก็เจอ อาชีพมหัศจรรย์ เมื่อไหร่ที่คุณเจออาชีพมหัศจรรย์แล้วคุณลองคิดดูนะคะ เราเจอมาแล้วเรารู้ว่ามันใช่ เรารู้ว่าอนาคตจะไปได้ดีแน่นอน แต่ถ้าคุณยังทำมันเหมือนธุรกิจสนุกสนุกเล่นๆทำไม่จริงอยากเข้าก็เข้าอยากทำก็ทำอยากไปเจอ มันมีธุรกิจอะไรที่โรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำสต็อกไม่ต้องง้อขอแค่คุณบอกต่อด้วยความจริงใจเท่านั้นพอค่ะ นะ พี่พาเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยที่เจออาชีพที่โชคดีแบบนี้แต่พี่พามองมันด้วยชาญฉลาดด้วยไอ้หัวโตๆสมองเยอะขนาดนี้ ฉันเจอมันแล้วอ่ะที่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นฉันจะทำมันแบบมุ่งมั่นอ่ะและทำด้วยใจที่อยากจะบอกอ่ะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะ6 ปีที่ผ่านมาใช้ความจริงใจ พูดแบบธรรมชาติสุดๆเข้าระบบเรียนรู้จากที่ไม่เคยเข้าใจแผนรู้เลยเราต้องเรียนรู้แผนเพื่ออะไรไหมคะเพื่อทำให้คนเดินตามได้เงินและอยู่กับอะโทมี่ให้ได้ นะ อาชีพอะไรอะคะ ที่ทำที่ไหนก็ได้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาปาร์ตี้ของพี่พาพี่พายังใช้ชีวิตแบบสนุกสนานยังอยู่กับการ entertain ผู้ใหญ่ตลอดนะคะเพราะเรายังรับงานตกแต่งภายในอยู่นะแล้วก็เพิ่มงานก่อสร้างขึ้นมา นั่นแหละอาชีพที่ฉันเป็นตรงนั้นแล้วแต่ตอนนี้อาชีพหลักของพี่พาไม่ใช่อาชีพตกแต่งภายในนะคะอาชีพหลักของพี่พาคืออาชีพอะโทมี่ค่ะ เพราะฉันไม่อยากเหนื่อยอีกแล้ว ฉันไม่อยากมีโรงงานที่จะต้องดูแลคนฉันไม่อยากรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน1 ล้านอีกแล้วเหรอ1 ล้านอีกแล้วอ่ะบางทีในกระเป๋ามีไม่ถึง จะพูดว่าหลักหมื่นมันก็ดูทุเรศไป มันทุเรศจริงๆนะบางทีเขาถามว่ามีซอคะมีเช็คต้องจ่าย3 ล้านหันมามองหน้าบัญชีไม่มีเลยอ่ะจะทำยังไงดี นะ เพราะว่าอะไรไหมปัจจัยเสี่ยงมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะเพราะฉะนั้น รู้ว่าใช่ นะ อยากจะให้มันพิเศษต้องทำให้มันพิเศษกว่านี้เพิ่มพลังเร่ง speed แล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยคุณจะได้รับสิทธิพิเศษอันนั้นไม่ได้มาเป็นผู้หญิงมหัศจรรย์กับอะโทมี่กันเถอะค่ะ นะคะ เวลานี้พี่พาก็ถึงเวลา 20 เป็นผู้นำที่ดีต้องรักษามีวินัยแล้วพี่พาอยากจะขอภาพที่พี่พาตัดสินใจท่านลีด็อกอูนะคะที่พาได้ถ่ายไว้นั่นนะคะภาพนี้ที่พี่พาได้รับกับท่านอิมพีเรียนของเรานะคะ ต่อไปพี่พาจะมีรายได้เหมือนท่านอิมพีเรียนวันนั้นพี่พาสวยสง่าไหมคะ มันเป็นความ ภาคภูมิใจเป็นภาพที่ภาคภูมิใจหลังจากวันนั้นพี่พามีรายได้ไม่เคยต่ำกว่า 64,000 ต่อเดือนเลยค่ะตบมือให้กับ ชลอนรถยามไหลขอบคุณมากนะคะขอคืนไมค์ให้กับ MC ค่ะ